ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการอัปเดต TD Anime กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมาอยู่กันกับ Discord ของ Anime Brawl นั่นเองนะสำหรับเกมเกมนี้นะ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะครับ มันคือเกมที่เกมเก่าเนี่ยจะเป็น Anime Horizon นะครับ ก่อนที่จะเป็น Horizon ก็จะเป็นอีกชื่อ map มาก็คือ Total Tower Defense คือเปลี่ยนมาแล้วถึง 3 ครั้ง แต่ณปัจจุบันเนี่ย map แบบนี้เนี่ยได้ถูก Take over หรือว่าถูกซื้อไปโดยKing Luffy นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่สามารถอ่านชื่อได้นะปัจจุบันนะเพราะว่า Discord มันชอบย่อชื่อให้นะครับ แล้วก็จะมี co-owner เป็น อย่างวานิลานะครับ ก็คือเป็นยูทูบเบอร์ต่างชาตินั่นเองนะครับ โอเค ตั้งแต่ที่ King Luffy เข้ามาเคลมเนี่ย ณ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปนั่งดูเกี่ยวกับเรื่องของ gameplay กันนะครับ คือเขาได้โชว์ sneak peek gameplay ออกมาประมาณ 1 นาทีกว่า แต่ก่อนที่จะไปดูกันเนี่ย ตัวละครที่อยู่ข้างบนที่มันเป็นของเก่า Anime Horizon เนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเอามาใช้ไหม แต่ณปัจจุบันเนี่ย ตัว Sneak Peek ที่ผมได้แอบไปดูนิดนึงแล้วอ่ะ มันแทบจะไม่ได้เห็นเลยนะ วันนี้ที่เราจะได้ดูนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของ Sneak Peek อย่างเช่น ตัวละครใหม่ๆนะ เดี๋ยวไปดูภายใน map ด้วยนะครับ จะเป็น Sneak Peek ที่เขาโชว์มาก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปไปหลายคลิปแล้วก็คือมีเรื่องของ Shadow นะครับ แล้วก็มี Boros แล้วก็จะมีอย่างเช่นตัวละครใหม่ๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม เป็นแค่1นาทีเท่านั้น แล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกัน เริ่มจาก อันนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนดีกว่า คือด้วยความที่คลิปนี้เขาลงมาในลักษณะของการที่เหมือนจะเป็น 480p จะด้วยซ้ำมั้ง หมายถึงรายละเอียดความชัดนะมันไม่ใช่ HD นะครับ หรือ 720p จะด้วยซ้ำนะ อันนี้จะเป็น เหมือน UI ใหม่นะครับ UI ใหม่นะ แล้วก็ลักษณะการโชว์ตัวละครจะคล้ายๆ map อื่นนั่นแหละ ก็คือมีตัวละครเป็นอยู่ในช่องนะครับ นะ โอเค อันนี้จะเป็นนัตสึนะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนที่กดตัวออกมาวางเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ Impact อะไรสักเท่าไหร่ หมายถึงว่ากดไปมันก็ไม่มีอะไรอะ่ะ ทุกคนลองสังเกตดูเห็นปะแล้วเส้นออกไปนี่โอ้โหหนามากเลย อันนี้คือความรู้สึกของผมเนาะ ไอ้ส่วนตัวข้างบนเนี่ยผมโอเคนะ มันเป็นเหมือนสไตล์ที่ทำให้ดูง่ายขึ้น ดู casual ขึ้น หมายถึงว่ามันไม่ดูเลอะเทอะ map อื่นมันจะสีสันซะเยอะเลย ถ้าพวกตัวละครอย่างเช่นเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ สังเกตดูว่าวางตัวไปแล้วเนี่ยมันจะมีแบบวิงวิงออกมาด้วยนะครับ เนี่ยลองดูปึ้งเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนไฟก็วิงวิงออกมา โอเค เราดูกันต่อนะครับ จะเป็นเอฟเฟกต์นัตสึเลย ซึ่ง map เนี้ยผมเคยพูดไปแล้วว่าตัวเอฟเฟกเนี่ยมันจะให้ feeling คล้ายๆกับ Anime Last Stand ถ้าใครชอบเนี่ยจะรู้สึกว่า map นี้จะสามารถเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ เวลาการวางตัวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นระบบคล้ายๆ AD ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยหลายๆ map เนี่ยใช้ระบบไอการวางตัวหรือหมุนตัวแบบนี้อยู่กันเยอะมากเลยนะจะสังเกตได้ว่า ถามว่าทำไมผมถึงรู้นะตอนมันหมุนตัวทุกคนลองดูดิมันจะมีความแบบยึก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 อ่ะเมื่อก่อนเนี่ยผมแทบจะไม่เห็นเลยไอ้ระบบเนี้ยเมื่อก่อนจะเห็นแบบกดหมุนที่มันก็จะ warp เลย warp แบบหมุนหมุนหมุนเลยแต่อันนี้มันจะมีความ smooth เห็นปะเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนมีคนขายสคริปต์ตัวนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาพยายามที่จะเขียนตามๆกันนะเพราะว่ามันดูดีนะครับผมพูดถึงแล้วอ่ะมันเป็น ระบบที่ถือว่าดูดีอ่ะแล้วก็มาดู Effect Shadow นะครับโอ้โหเห็นปะคือมันผมอ่ะเล่น Anime Last Stand ช่วงที่มันเป็น Demon Slayer นะครับแล้วไอ patch นั้นอ่ะพวกเอฟเฟกอะไรอย่างเงี้ยเอฟเฟกของ Anime Last Stand มันจะมีความแบบว่าเป็น Splash Art หรือเป็น brush นิดนึงเหมือนแบบสีสันเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งผมว่า map เนี้ยเอฟเฟกมันคล้ายๆกันนะมันจะเยอะๆนิดนึงเห็นปะมันจะแบบมีแบบพวกแบบธาตุเยอะๆไฟออกมาแล้วก็จะเป็นเส้นๆหนาๆเลยอะไรเงี้ย นะครับหลายๆตัวจะเป็นอย่างนั้น เนี่ยโอ้โหมันเอฟเฟกต์มันจะอลังการมากเมื่อกี้แค่แบบพุ่งเข้าไปเหมือนไฟหรือกัดหรืออะไรสักอย่างสีชมพูของเนซึโกะนะครับ วันนี้น่าจะได้เห็นอยู่3ตัวนะเขาไม่น่าจะลงโบลอสนะครับแล้วก็บรรยากาศ map นี่ก็ มีความแบบตุ่นๆน้ำมันน้ำมันนิดนึงนะอารมณ์แบบดินน้ำมันนิดนึง ซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเลยนะครับแล้วก็ UI ใหม่คือ UI ในการอัพตัวละครเนี่ยจะเป็นทรงเหมือนบัตรนะครับ ผมจำได้ว่าไอผมคุ้นๆแบบนี้ตรง Multiverse Tower Defense ไม่ดิ Multiverse Tower Defense ถูกแล้วแต่ว่าอันนั้นมันจะดูเก่ากว่าอันนี้จะดูทันสมัยกว่านะครับการอัพเป็นรูปบัตรแบบนี้เพราะว่าของ AD เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแผ่นสูงๆยาวๆมาเลยแล้วก็มีรายละเอียดบลาบลาบลาแล้วก็จะไม่มีรูปเนาะอันนี้ยังมีรูปอยู่น่าจะเป็นแบบ คล้ายๆ AA คลาสสิกเก่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็น gen ใหม่แล้วจะมีการอัปเกรดขึ้นโดยส่วนตัวแล้วผมว่า UI มันดู plain ๆดีหมายถึงว่าดูธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคจะได้ซ้ำนะตัวเลือดก็คุ้นเคยกันตัวเลือดก็จะเป็นสีแดงคุ้นเคยกันเลยอันเนี้ยเพราะว่า หลายๆ map ก็จะใช้ระบบนี้เนาะ ใช้เป็น UI เลือดประมาณนี้ เราจะยังไม่ได้เห็นตัวอื่นนะเขาวางแค่3ตัวนะครับวันนี้ เป็นตัวนัตสึที่เป็นลุงแล้วก็เนสโกะที่เป็นทองนะครับแล้วก็ชาโดว์ที่เป็น secret นั่นเอง ปึ๊บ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 คือ map เนี้ยผมมองอันนี้คือส่วนตัวนะผมมองว่าถ้าคนที่ชอบ เอฟเฟกต์แบบนี้ไปเลยก็จะชอบไปเลย แต่ส่วนตัวผมว่ามันเลอะไปนิดนึง เหมือนถึงมันเยอะอะคือ Shadow ผมเข้าใจแหละ แต่ว่าคือจริงๆสำหรับผม Shadow มันก็แค่แบบพุ่งเข้าไปฟัน ชิงอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย แล้วเป็นสีม่วงอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วนะ แต่นี่คือจะสังเกตได้ว่ามาอลังการงานสร้างสุดๆเลย ซึ่งถ้าคนชอบอะไรแบบเล่นใหญ่จัดเต็มอย่างเงี้ย มันก็จะชอบเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ผมรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันจะเล่นใหญ่จัดเต็มนิดนึง ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยไอสไตล์เอฟเฟกต์อย่างเงี้ยเห็นหลายๆ map พยายามจะใช้กันเยอะอยู่นะ พูดถึงว่าเยอะเลยนะ พูดถึงว่าแบบเยอะเลยเห็นปะคือมันจะมีความแบบ ลองสังเกตดูปะไฟมันจะมีความแบบ เป็นหนาๆหนาๆออกมาเลยนะครับ แล้วเราลองดูไฟสีม่วงกัน หรือพลังความมืดของเขาอะ Shadow นะครับ เห็นปะคือมันจะมีความหนาๆเป็นเส้นๆออกมาเลยนะ ซึ่งยุคนี้ใช้กันเยอะมากๆไอ้ระบบตรงนี้ แต่นั่นแหละถ้าคนชอบอะไรอลังการอย่างนี้โทรศัพท์แบบมันๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะดีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกเลยคือระบบการวางตัวมันจะแบบฟิงฟิงฟิงสีฟ้าออกมาเห็นปะ เมื่อกี้เป็นรอยกัดนะครับของเนซึโกะเนี่ยดูดิเป็นรอยกัด ปึ๊บ โอเคครับประมาณนี้ละกันสำหรับ Anime Brawl นะครับนี่เป็น gameplay เล็กๆน้อยๆนะจริงๆ เจ้า map เนี้ยผมไม่รู้รายละเอียดภายในเหมือนกันว่า มันมีอะไรเพิ่มเติมจากนี้เพราะว่าเวลาที่โชว์ Sneak Peek มาก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอเรียกดูช่องเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีคนเข้ามาถึงแบบ 9K นะช่อง ของ Anime Brawl เยอะเยอะเลยซึ่งก็มีหลายๆคนคาดหวังกับเกมนี้อยู่ไม่น้อยนะครับอันนี้คือไม่รู้อะไร KL 50K Robux นะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับสำหรับvoting poll เหรอล่าสุดมี voting poll ล่าสุดเขาถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ปะว่าเขาชอบ หน้าต่าง AD หรือว่าหน้าต่าง AA มากกว่าซึ่งเอาจริงๆแล้วผมว่า คือมันเหมือนเกมคนละเจนกันเลยเนาะแต่ว่าพอมาดูของ AA แล้ว มันทำไมมันคลาสสิกอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะคือมันเหมือนไม่มีอะไรแต่มันก็ดูดีของมันอ่ะอันนี้มันก็จะเป็นแบบใหม่ๆนิดนึงที่มันเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอาจจะใช้ในระบบของ AA นะเพราะล่าสุดเนี่ยมีคนเนี่ยเขาถามว่าชอบแบบไหนมากกว่า Unit Bar Style สุดท้ายคนก็ไปเลือก AA มากกว่านะไม่ได้ชอบเหมือน AD ที่มาเต็มตัวอย่างนี้มันก็เลยทำให้ตัว Sneak Peek เนี่ยมีหน้าออกมาอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ แต่มันก็ยังไม่เหมือนนะแต่ก็น่าจะเป็นของตัวเขาเองอะไรเงี้ย แล้วก็ผมก็ไม่ได้รู้จักประวัติของ King Luffy สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้าใครมีข้อมูลสามารถคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะครับว่าเขาเป็นประมาณไหนอะไรยังไงให้ผมรู้จักเกี่ยวกับคนทำเกมคนนี้มากขึ้นนะครับผมตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นอันสมควรและสำหรับ Anime Brawl นะครับ ถ้าใครรอเล่น map แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะ แต่ส่วนตัวผมว่ามันเป็นอีก map ที่น่าสนใจแล้วกัน แต่ว่า มันยังรู้สึกขัดแย้งอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่ในใจผมนะตอนผมดู รู้สึกว่าน่าเล่น แต่อีกมุมนึงก็ไม่รู้จะหมายถึงว่าตัวผมไม่รู้ว่าผมความรู้สึกมันยังแบบไม่กล้าอวยเต็มที่อะไรเงี้ยโอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำอะไร หรือมีข้อคิดเห็นอะไรแนะนำผมสามารถคอมเมนต์มาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย